มาเดี๋ยวฮะตีแล้วจะขึ้นศาล
มาไปไหน
มา คุณย้อนสอนมา จะบอกให้ แล้วจึงมีปัญหากันมึงบอก
แล้วคุณมีสิทธิ์ผลักตัวผมไหม
แล้วคุณมาด่าพ่อแม่ผมก่อน
คุณมีสิทธิ์ผลักตัวผมไหม
แล้วคุณด่าพ่อแม่ผม
คุณไม่มีสิทธิ์อย่ามาผลักตัวอย่า
คุณมาด่า ด่าพ่อแม่
อย่า หนึ่ง ตีตีแฮมตีแฮมตีตีตีเลย ตีแฮมเอาเลย เอาเลยตี ตีมาเลยตีมา ตีมาเป็นพยานนะครับทุกคน ท่านจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
เดี๋ยวก่อนรู้กัน
มาได้ครับมาเป็นนะครับ
ถามรถเลยครับ
มาเป็นได้
แกนโก้ครับ
เดี๋ยวเขามีแผลเนี่ยตีแฮมได้ตีแฮมได้ตีแฮมเอาตีตีแฮมตีแฮมตีแฮม
รายปะ
เห็นที่
น้องก็คิดอยู่ว่าสันป่าตองทำไมเชียงใหม่เชียงราย
รถเชียงแสนนะครับ
อืม
เพราะว่าเห็นหมดเลยครับรถโดยแต่รถ ผู้ขับผู้รถโดยสารนะครับ
ครับ
แล้วก็มันก็ย้อนสอนบ่อยเหลือเกินในเจ้านี้
อ๋อ
มันอยู่เนี่ยตลาดนี่แหละย้อนกลับมาเขาก็บอกทุกครั้งอ่ะแต่มันไม่สนใจอ่ะ
อืม
แต่เที่ยวนี้มัน
ไม่ครับผมเพิ่งมาแทนเขา
อ๋อ
เพราะผมอยู่ในพักอีกพักหนึ่งผมก็ต้องมาแทนเขาตอนนี้